ไม่เรื่องจริงเหรอ มันกดดันกันนะ มันกดดันกันอยู่ที่ตรงกลางโยกคนเดียวที่ข้างหลังนี่แบบคือเราไม่
อืม
รออยู่เกลืองยัดนะ
เห็น กันใช่ไหม เรื่อง
คือ
ข้างหลัง
นั่งอยู่ข้างล่างคน 2 เม็ดนะ
แต่มันยกกันอยู่แล้ว
มันเจ็บไปใช่ไหม
มันยกกับกูหรือ
ซึ่ง ป้ายางเป็นร่องจันทร์
เออ
ลงก็ป้ายางหมดเลย
นั่งขาหน้าแก้กูก็ไม่ใจรู้เรื่อง
ก็เราคือเรายังกว้างออกยังพอแรงได้มั้ง
เออ
หวานเตี้ยแล้ว
เออ
เราเล่นกับมันอยู่
หวานต้าหวานยก
คุยภาษาอังกฤษอยู่กับมันอยู่
หวานต้าหวานยกถ้าหวานยกกับเวทปี
ถึงเปมาได้มัน
จัง
กับทูดจริงๆไปยะ
มันคืออย่าโทบเลย
กตีเตกเลยเลยทูดเจอมาแล้ว
มันบอกไงแม็ดมันบอกมันตามรถอย่าโทบไหมเราบอกได้ไหมเราคือเราก็จะตัวดูว่าแล้วมันคือบอกได้ไหมเราคือว่าไม่มีไฟไม่มีอะไรคือมีแต่อย่าโทบมีแต่เราก็ไม่มี
เราก็
มีหรอ
ลง ความดันน้ำมาวะ
จะไม่น่าที่ได้ไงเปิดมาปั๊บพวกเอาปืนจ่อหัวอยู่อย่างนี้
เออ
ขึ้นลำไปแล้ว
เออมาเตรียมพร้อมเต็มร้อยเลยนะ
กัปตันอยู่ข้างนู้นแล้วมั้งกัปตันคนเล่นเรือกันอยู่นี่ กัปตันด้วยเลยมั้ง